สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่างเมธ DIY นะครับวันนี้เราจะพาไปดูวิธีการติดตั้งหน้าต่างนะครับ หน้าต่างสองบานนะครับ เขาติดติดตั้งยังไงใส่ยังไงนะครับ อันนี้เขาจะหาบังใบนะครับ
หาตำแหน่งบันใบ
หาตำแหน่งบังใบ เพื่อสองบานมันประกบกันมันจะต้องมีบังใบข้างนึงนะครับ งั้นต้องสองข้างเลยนะ
ของของของอะไร
บังใบสองข้างประกบกันนะ เราก็ใช้แม่แรง หนีบบานก่อนนะให้มันตั้งไว้นะครับ เพื่อจะใส่ข้างบน ห่างๆ อันนี้สิ นี่นะครับอันนี้คือ
ขอ
เราหาระยะบังใบ ไอ้ไอ้ตัวนั้นเรียกอะไร
ขอขอ
ขอ ขอใครอ่ะ
โอ้
<laughs> ไอ้นี่ขอขอไว้สำหรับ รูดบังใบนะครับต้องรูดสองข้างนะครับข้างข้างบนกับข้างข้างข้างด้วย
อ่า หนึ่งเซนหนึ่งเซน
เออ ข้างล่างหนึ่งเซนนะครับ สามสิบวิพอ รูดจะไปรูดอยู่กับที่ดิ
เอาถ่ายไว้ถ่ายไว้
อันนี้คือหาระยะแล้วนะครับ ต้องขีดสองข้างนะครับแล้วเราจะใช้ วงเดือนเดินเลย เพื่อทำบังใบนะครับ พอรูดพอรูดไปแล้วมันก็จะได้บังใบแบบนี้นะครับ แบบนี้เพื่อจะไปประกบกันอีกอีกอันนะครับ มองจะได้มองไม่เห็นข้างใน นะครับอีกบานก็จะรูดอีกฝั่งนึงนะครับฝั่งนู้นเล่นรูดทางในอันนี้รูดทางนอกนะครับ เป็นบานประกบ
เดิน เดินในของเส้นอ่ะ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
เราต้องรูดบังใบสองข้างนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะได้บังใบแบบนี้นะครับ ประกบเข้าหากันแล้วมันจะมองไม่เห็นข้างในนะครับ